สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยกับโอครับผมเป็นรายการที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยรู้แล้วก็เจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องนาฬิกาครับผมไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนรุ่นไหนนะครับผมและก็ที่สำคัญครับแบรนด์ไหนน่าซื้อเก็บไว้หรือเก็บไว้ลงทุน วันนี้ผมอยู่กับกูรูครับผมคุณโอเก้านาฬิกาครับ
ครับผมครับก็แน่นอนครับวันนี้เราจะมาผ่า ตลาดนาฬิกาแบรนด์เนมมือสองนะครับว่ารุ่นไหนนะครับควรลงทุนและรุ่นไหนไม่ควรลงทุนครับคุณบาส
เดี๋ยวคุณโอคุณโอพูดมาขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวนาฬิกาแบรนด์เนมเนี่ยต้องมีแบบว่ารุ่นไหนที่ควรลงทุนอีกเหรอครับเพราะว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยก็มีแฟนๆคลับของเขาอยู่นะฮะแสดงว่าอ่ะบางรุ่นก็อาจจะไม่ได้กำไรก็ได้เหรอครับ
ครับ ครับแน่นอนครับเราเราได้ยินเสมอนะครับว่าซื้อนาฬิกาเวลาขายต่อแล้วขาดทุนเสมอเลยแต่จะมีบางรุ่นนะครับบางแบรนด์ที่
ครับ ครับ
ซื้อมาแล้วนะครับไม่ขาดทุนและสามารถสร้างผลกำไรได้ในในปีถัดๆไป
ครับ อืม ก่อนอื่นต้องขอถามคุณโอก่อนเลยดีกว่าครับนาฬิกาเนี่ยมีทั้งหลายแบรนด์หลายรุ่นนะฮะแต่ว่าการที่เราจะลงทุนกันให้ได้ผลกำไรเนี่ยเราควรจะเลือกที่แบรนด์ไหนหรือว่ารุ่นไหนดีครับผม
ครับ ครับสำหรับแบรนด์แรกนะครับที่ผมอยากแนะนำนะครับแล้วก็มั่นใจเลยว่าทุกคนต้องรู้จักแบรนด์ของเขานะครับพูดไปแล้วทุกคนรู้เลยว่าเป็นนาฬิกา
ครับ ครับ
ต้องขอยกให้เขาเลยครับแบรนด์นี้ครับ Rolex ครับ
Rolex เหรอฮะ
ครับผม
คุณโอครับเรื่องนี้ Rolex มีหลายรุ่น
ครับ
ผมอยากจะรู้ครับว่ารุ่นไหนเนี่ยเหมาะแก่การลงทุนมากที่สุดครับที่จะทำกำไรให้คนที่ซื้อไปใส่เนี่ยมีผลกำไรในอนาคตหรือภายภาคหน้าครับผม
ครับ ครับ Rolex ที่ทำผลกำไรนะครับที่ผมเก็งมาวันนี้เนี่ยผม
ครับ
ผมคิดว่ามีอยู่สามกลุ่มด้วยกันนะครับผมแยกตามกลุ่มของลูกค้าก่อนละกัน
ครับผม อ่ะ
นะครับกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่ม Rolex Sport นะครับเดี๋ยวมาเจาะลึกกันว่า
อืม
Rolex Sport มีอะไรบ้างและรุ่นไหนบ้างที่ควรลงทุน
เดี๋ยวแล้ว
ครับ
Rolex Sport เนี่ยคนที่จะซื้อใช้หรือว่าซื้อใส่เนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่ขึ้นไปครับ
อ่ะ กลุ่มลูกค้านะครับสตาร์ตตั้งแต่ประมาณยี่สิบกว่าก็เริ่มใส่กันแล้วครับ
อื
เริ่มเริ่มเริ่มจะจบมหาวิทยาลัยเริ่มที่จะเริ่มทำงานนะครับนั้น Rolex เรือนแรกเนี่ยถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยรวมถึงระดับผู้บริหารก็ยังใส่กันอยู่นะครับก็เป็นกลุ่ม
ม ครับ อ่ะ ครับ เดี๋ยวราคาประมาณเท่าไหร่ครับถือว่าเป็นเรือนแรกของคนที่จะใส่กันเลยเหรอฮะ
ครับ ใช่ครับเรือนแรกจริงๆแล้วเนี่ยมันแล้วแต่ปีครับถ้าปีเก่าหน่อยเนี่ยแสนต้นๆก็เริ่มซื้อกันได้ละ
ครับ แสนต้น
ใช่ครับแต่สมัยก่อน สี่ห้า ปีเนี่ยแปดเก้าหมื่นก็ซื้อได้แต่เนื่องจากปีปัจจุบันเนี่ยราคาได้ปรับขึ้นแล้ว
ๆอืมอืมครับ อื
นะครับนั้นก็ต้องมีแสนต้นๆนะครับเขาเริ่มใส่
ม ครับ
Rolex Sport แล้วแต่ปีอาจจะเก่าหน่อยแต่ความคลาสสิกยังมีครับ
อืม อ่ะ
ครับ
มีตัวอย่างไหมครับตัวนี้
โอเคครับ ได้ครับ ขออนุญาตนะครับวันนี้เอามาให้ดูเป็น Rolex Sport ตัวแรกนะครับ
ครับ อ๋อนะฮะอ่าเดี๋ยวผมเปิดไว้เหมือนเดิม
โอเคครับ Rolex Sport ตัวแรกตัวนี้นะครับก็ เรียกว่า Submariner นะครับ
ครับ
ครับผม
อย่างตัวนี้มูลค่าประมาณเท่าไหร่ครับ
เรือนนี้เป็นรุ่นใหม่หน่อยนะครับเป็นสีเขียวอยู่ประมาณ สองแสน สองแสน ต้นๆจนถึงกลางๆมือสองมือสองครับมือหนึ่งอยู่ที่
อันนี้คือมือหนึ่งมือสอง
สามแสน
สามแสน
ใช่ครับ สามแสนกว่าบาทครับผม
ครับ
ให้คุณบาสดู
ตอนนี้อยู่ประมาณสองแสนต้น
ใช่ครับสองแสนต้นๆครับ
ๆนะฮะ ข้อดีของมันคืออะไรครับรุ่นนี้
โอเคครับ อันนี้เป็นนาฬิกา Rolex Sport นะครับ
ครับผม
ก็ Rolex Sport เนี่ยเขาจะแยกกลุ่มประเภทของนาฬิกาเช่น
ครับ
Submariner Sea Dweller จี
อืม
เอ็มที
ครับ
ก็จะเป็นตระกูลดำน้ำนะครับ ความสามารถความโดดเด่นหลักที่เขาสร้างมาคือสามารถดำน้ำนะครับได้ลึก
อืม อืม
นะครับ
ลึกประมาณกี่เมตรครับอันนี้
ลึกก็จะมีตั้งแต่ สามร้อย เมตร จนถึงบางถ้าเป็น Sea Dweller ก็ สามพัน ฟุตก็มีแต่ว่าจริงๆเราเราดำกันไม่ถึงหรอกครับ
โอ้ นี่ไงสามร้อยเมตรคือเขาจะเขียนไว้เลยว่าสามารถลงไปลึกเดี๋ยวนาฬิกาเดี๋ยวผมผมขอถามเหมือนคนโง่ๆเลยนะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
คือจริงๆก็โง่จริงอะแหละคืออยากจะรู้ว่านาฬิกาเนี่ยอ่ะคนก็บอกกันน้ำจริงๆแล้วเนี่ยกันน้ำมันก็คือกันน้ำ
ใช่ครับ
ทำไมกันน้ำลงไปลึกกว่าสามร้อยอ่ะสมมติสามร้อยหนึ่งเมตรน้ำเข้าอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับเขาสร้างจริงๆนาฬิกาพื้นฐานเนี่ย โดยปัจจุบันนะครับกันน้ำได้เกือบหมดแล้วครับ
ครับ
แต่ว่าคุณสมบัติที่เขาสามารถเป็นจุดขายของเขาเนี่ย
ฮะ อืม
นะครับ ก็สร้างเป็นแบรนด์ของเขาว่ากลุ่มของดำน้ำยิ่งน้ำยิ่งดำน้ำลึกนะครับ นั้นนาฬิกาเขาจะต้องสร้าง mechanic
อื
นะครับให้สามารถเหมือนกับ
ม
protect เรื่องของความชื้นนะครับ เรื่องของการกันน้ำเรื่องของซีลนะครับพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนะครับนั้นสามารถเป็นจุดขายของเขาได้
อ่า อืม
เช่นนาฬิกาจะมีรุ่นของจับความเร็วในกลุ่มสปอร์ตเหมือนกันนาฬิกาสปอร์ตที่สามารถบ่งบอกเวลาได้สองประเทศเรือเดียวบอกได้สองโซนเลย
อ่าครับ ครับ
อยู่เมืองไทยเวลานี้อยู่ต่างประเทศก็เวลานี้แล้วก็ส่วน
อืม ครับผม
Submariner เนี่ยจะเรียบๆเรือเนี้ยเรียบๆแต่ดำน้ำได้ลึกหน่อย
ฮะ อืมอันนี้ก็เหมือนนาฬิกาทั่วไป
ครับ ใช่ครับ
เลยนะที่แบบว่าเออเราไม่ได้คิดว่าอย่างเงี้ยอ่ะสมมติสมมติอย่างอย่างอย่างผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยผมคิดว่านาฬิกาสปอร์ตก็อาจจะแนวแบบสายหนังหรืออะไร
ครับ ครับ
แต่ว่าอันนี้คือสปอร์ตแต่ว่าเป็นสายเหล็กแต่ว่าเขาดูแบบว่าเขาสามารถที่จะเล่นกีฬาดำโดยเฉพาะการดำน้ำเนี่ยได้ลึกมาก
ใช่ครับ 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 ครับผมครับ ครับ
นะฮะก็คืออันนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเป็นนาฬิกาปีใหม่นะฮะถ้าอันนี้เนี่ยต้องแบบว่าใช้ไปสักกี่กี่ปีหรือว่าผ่านเวลาผ่านไปกี่ปีถึงจะทำกำไรให้
ครับผม ลูกลูกค้าหลายๆท่านนะครับถ้าเขาใช้ปีสองปีเนี่ยถามว่าได้กำไรไหมยังขาดทุนไหมขาดทุนน้อยหน่อยแต่ขาดทุนนะครับเพราะราคายังไม่ค่อยปรับขึ้นนั้นณเวลาที่เขาซื้อปุ๊บขายปั๊บเนี่ยเกิดการขาดทุนแน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้กำไรนะครับผมฟันธงว่าสามปีถึงห้าปีสามปีคุณเริ่มเห็นกำไรละ
ให้กับเขาได้ ฮะ ฮะ น้อย อืม อ๋อ ฮะ อืม อันนี้นะฮะ
แน่นอนครับ
สำหรับรุ่นนี้นะฮะ
ใช่ครับ
มั่นใจว่าสามปีถึงห้าปีคุณโอมั่นใจใช่ไหมฮะมั่นใจเรา
ครับผม ครับผม
ผ่าตลาดเลยครับผม
ผ่าตลาดครับ
นี่นะฮะสำหรับรุ่นแรกของเรานะฮะ
ครับผม
คุณโอครับ นอกจากจะเป็นรุ่นแรกที่คุณโอแนะนำแล้วเนี่ย
ครับ
สำหรับ Rolex นะครับ รุ่นไหนที่เราควรที่จะทำกำไรหรือว่าควรที่จะซื้อมาใส่เพื่อความสวยงาม และภายภาคหน้ามันเหมาะที่จะทำกำไรให้กับเราครับผม
ครับเมื่อกี้เราผ่านตัวที่คิดอะไรไม่ออกแล้วนะครับทั้งสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษนะให้นึกถึง Rolex รุ่น
ครับ ครับผม
Submariner หรือกลุ่มสปอร์ตทั้งหมดนะครับรับรองว่าไม่ค่อยขาดทุนแล้วต่อไปนะครับผมจะมาบอกที่ถามว่าแล้วสุภาพสตรีล่ะ
ครับผม อ่ะ อ่าใช่
ควรจะเล่นรุ่นไหน
ใช่เพราะหลายๆคนแบบดิ้นเขาว่า
นะครับ
Rolex เฮ้ยนาฬิกาผู้ชายฉันเป็นผู้หญิงอยากจะใส่บ้างมันจะมีให้ใส่เหรอรุ่นนั้น
ครับ อ่ะใช่ครับ มีครับแล้วก็ Rolex ผู้หญิงเนี่ยถามว่าขายดีไหมกลุ่มของเขาเนี่ยขายดีมากไม่แพ้กับกลุ่มผู้ชายด้วย
มีด้วยเหรอฮะ ครับ แล้วแบรนด์ไหนครับที่คุณผู้หญิงใส่แล้วสวยงามใส่แล้วเท่ได้
ครับ
ออกงานได้และยังทำกำไรครับผม
ครับ ครับรุ่นขายดีที่สุดนะครับของ Rolex ที่กลุ่มสุภาพสตรีนะครับขอยกให้เป็นรุ่นของ
ครับผม
Datejust ครับ
เดจัส
ครับผมวันนี้เอามาด้วยเดี๋ยวเอามาให้คุณผู้ชมดูครับผมขออนุญาตนะ
อ่ะขอชมเลยครับผม
ก็ ถ้าสุภาพสตรีที่เริ่ม
ฮะ
สนใจนะครับนาฬิกา Rolex นะครับหลายๆคนก็เห็นเพื่อนใส่หรือว่าเริ่มเริ่มศึกษาหาข้อมูลนะครับเขาจะเรียกว่า
ครับ
Rolex Datejust ครับ
เดจัสใช่ไหมฮะ
ครับ เป็นที่มาจริงๆ Datejust เนี่ยมีมีมีของสุภาพบุรุษด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็มีไซส์กลางที่เป็นเขาเรียก boy size แล้วก็ของสุภาพสตรีเขาจะเรียก
ครับ
lady size
ผมอยากรู้ว่าอันนี้ก่อนมือหนึ่งราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ สามแสนกว่าบาทครับ
สามแสนกว่าบาท
ประมาณสามแสนห้าครับ
ราคาสูงกว่าเรือนเมื่อกี้อีก
ใช่ครับ
สามแสนกว่าบาท แล้วถ้าเป็นมือสองอะครับ
มือสองอยู่ที่สองแสนสองจนถึงสองแสนห้าครับ
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับสภาพและก็ปีครับ
ก็ถ้าเกิดอ่ะมือสองมาเราซื้อถ้าสมมติเราจะซื้อมือสองเราประหยัดไปแล้วนะฮะแปดหมื่นบาท
ครับ ใช่ครับ เกือบแสนเลยครับ
เกือบแสนเลย
แสนกว่าบาทครับ
แล้วถ้าเกิดเราขายอัตราขายต่อในภายภาคหน้าสักกี่ปีจะขึ้นเป็นเท่าไหร่
ครับ ก็เรทส่วนใหญ่ของนาฬิกามือสองนะครับโอกาสขาดทุนหรือโอกาสขาดทุนจริงๆสุดของเขาจะอยู่ที่
ฮะ ฮะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แต่เฉลี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ๋อ สมมติเราซื้อมาสองแสนสองขาดทุนอย่างมากก็สองหมื่น
ใช่ครับก็เวลาคุณร้อนเงินขายปุ๊บก็
สองหมื่นสามหมื่น
สองแสน
ก็ได้
เหมือนเช่าใส่เลยหนึ่งปี
อ่าฮะ
ครับหายไป สองหมื่นตกเดือนละพันกว่าบาทได้ใส่ Rolex ละนะครับ
ครับ เออ โหถือว่าถูกมากนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าอย่างเงี้ยเราจะทำกำไรเราต้องเก็บไว้สักกี่ปีครับ
ครับ ครับ ครับผมรุ่นนี้คอนเซปต์คล้ายๆกับรุ่นแรกเลยครับก็คือว่าถ้าคุณซื้อมือสองไปปีสองปีแรกคุณอยากขายให้ได้กำไรเนี่ยถามว่ากำไรไหมกำไรใช้
อือฮึ ครับ อ่า
ขาดทุนนิดหน่อย
ครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบอย่างที่ผมบอกนะครับ
ก็แหมถือว่าเราได้ใส่ Rolex มาเป็นเวลาปีสองปี
ใช่ ครับแต่ว่าถ้าคุณอยากให้ได้กำไรแน่นอนนะครับแล้วก็กำไรใช้ด้วยนะครับผมขอบอกสามปีถึงห้าปีเหมือน
ครับ อ่า
Submariner ครับ
ครับ
ครับผม
ก็อาจจะขึ้นไปสักสองแสนห้า
อ่าเป็นไปได้ครับ
น่าจะได้อยู่
ก็กำไรขึ้นอย่างน้อยผมคิดว่า สิบเปอร์เซ็นต์ มีให้คุณครับ
โอ้โห
อย่างน้อย สองหมื่นแน่นอนอีกสามปีถึงห้าปีครับผม
นะฮะ นะครับผม อย่างนี้เซลล์คุณโอมั่นใจว่ารุ่นนี้
ครับ
ชัวร์
ใช่ครับ
ควรลงทุนนะครับผม
ครับ
ไป เรา ผ่าตลาดครับสำหรับรุ่นที่สองนะฮะ
ผ่าตลาดครับ ครับ
ย้ำนะรุ่นชื่อว่าอะไรนะฮะ
Datejust ครับแต่ว่ารุ่นนี้จะขายดีแล้วทำนายได้เลยว่าอีก
เดจัส
สามถึงห้า ปีจะขายดีกว่านี้ก็คือเป็นรุ่น Datejust Pink Gold ครับจะเป็นทองสีชมพูครับผม
โอ้โห ครับผม เรียกว่าคนที่ดูอยู่นี่ขนลุกเลยนะฮะ
ครับผม
อยากได้เดจัสแล้วแหละนะฮะ
ครับผมครับ
อ่ะ คุณผู้ชายครับ ก็ซื้อให้คุณผู้หญิงซะ
ครับ
และชีวิตในบ้านคุณจะมีความสุขนะครับผม
ครับ
คือคุณผู้หญิงจะแบบว่าพูดง่ายไม่ดุเรา
<laughs> ครับผม
อันนี้น่าสนใจมากๆครับ
ก็มีลูกค้าหลายๆคนมาที่ร้านนะครับก็บอกว่ามาดู ของของท่านสุภาพบุรุษนะครับมาดูนาฬิกาให้ตัวเองนะครับแต่เวลากลับไปเนี่ยสุภาพสุภาพสตรีได้ไป
นะฮะ แต่ว่า แต่ผู้ผู้ชายคือไม่ได้โอเค
ใช่ไม่ได้ครับครับ
มันเป็นธรรมชาติของสังคมครับผม
ให้ผบก่อน ใช่ครับ
ที่ได้ยินมาเนี่ยคือส่วนใหญ่ก็กำไรสักประมาณ
ครับ
สองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น
ครับผม
ผมอยากได้แบบกำไรเยอะๆบ้างคือผมผมใจร้อนไง
อ๋อพวก extreme แบบว่าลงทุนแล้วอยากได้เยอะๆเหมือนนักลงทุนโอเคครับมีครับ
เยอะๆมีไหมฮะ
มีครับ
รุ่นไหนครับคุณโอ
รุ่นไหนก็ผมขอยกให้เป็นพวกกลุ่มของ Rolex ที่เป็นของรุ่นพวก Yellow Gold White Gold แล้วก็ Pink Gold ครับ
นะครับ
วัสดุก็จะทำได้ครับ
มันดียังไงครับมันดียังไง
ก็คือว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ทำจากวัสดุที่ทำจากทองทั้งหมด
อื
ครับ
มนะครับผมมีตัวอย่างไหมฮะ
มีตัวอย่างเหมือนกันครับ
เดี๋ยวเอามาด้วย
เอามาด้วยครับ
ครับ
ก็อันนี้เป็นรุ่น
โอ้เบาๆนะผมเซียวจริง
Rolex Sport เหมือนกันครับ Rolex เนี่ยทั้ง Datejust หรือว่าเป็นรุ่นสปอร์ตเขาจะทำตัวที่เป็น high-end ของเขาจะทำเป็นวัสดุทำจากทองทั้งหมด
ฮะ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน็อตนะครับตัวยึดสปริง
ฮะ ครับ
ทำจากทองหมดก็ส่วนใหญ่จะใช้ทองที่เขาเรียกว่าทอง สิบแปด เค
อ่า
นะครับ ส่วนจะแยกเป็นอยู่ สี่ ชนิดด้วยกันวัสดุที่ทำจาก
เดี๋ยว
Yellow Gold
ครับผม
White Gold Pink Gold แล้วก็ Platinum
นี่แสดงว่าราคาทองก็มีผลต่อนาฬิกาเหล่านี้ด้วย
ครับ ใช่ครับ หนักไหมครับ
โอ้หนักมากครับ
หนักมาก <laughs> คนใส่ปวดข้อมือได้ครับ เพราะว่าวัสดุทำจากทองแท้ทั้งหมดเลย
เดี๋ยวขอแอบถามราคาได้ไหมอย่างเงี้ยรุ่นเนี้ยมือหนึ่งราคาเท่าไหร่ครับ
ครับ ได้ครับ ครับ ราคามือหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ
พระเจ้าเป็นบุญมือมากๆแต่ว่าก็หวาดเสียวนะ
ครับผม ใช่ครับ
ถ้าเป็นมือสองอะซื้อตอนนี้
แปดแสนจนถึง แปดแสนต้นจนถึง แปดแสนปลายๆครับ
แปดแสนปลายๆ
ใช่ครับขึ้นอยู่กับสภาพเหมือนกัน
ก็เกือบเกือบล้าน อ่ะถ้าอย่างนี้ถือว่าสภาพดีมาก
ครับ สภาพก็มีขนแมวใช้นิดหน่อยครับ แต่ว่านาฬิกาเป็นนาฬิกาเดิมๆ
ครับ
เราจะเห็นว่ามีร่องรอยการใช้ แต่ว่ารอยบุบบิ่นกระแทกจะไม่มี
อืม แล้วถ้าในอนาคตผมอยากทำกำไรเนี่ย
ครับ ครับผม
ผมใส่ไปสักกี่ปีครับสักสามปีห้าปี
ครับ ครับ
รุ่นนี้จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
คุณบาสลองดูเมื่อกี้เราเมื่อกี้สอง สองรุ่นแรกที่เราแนะนำไปเนี่ยเราเห็นว่าซื้อ
ครับ
สามแสน มือสอง
อ่า
สองแสน
ใช่
ช่วงห่างอยู่ หนึ่งแสน
ใช่ครับ
ในหนึ่งแสนเราก็ยังสร้างผลกำไรได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ <clears throat> ครับผม
หลักหมื่น นะครับ แต่รุ่นที่เป็นรุ่นทองนะครับ
ครับ
ราคาใหม่ล้านสี่
ล้านสี่
มือสอง แปดแสน
หายไปหกหมื่น
หกหกแสน ไม่ใช่หกแสน
เออหายเออใช่หายไปหกแสน
นี่แหละครับใน หกแสนเนี่ยสามารถสร้างกำไร
ให้เราได้
นะครับ เพราะมันมีส่วนต่างเยอะ
ใช่ครับ
คนที่ต้องการเรือนทองเนี่ย สมมติว่าเขาอยากซื้อเรือนใหม่ราคาล้านกว่าแต่เขามาหานาฬิกามือสองที่
อืม
แปดแสน เก้าแสน เรือนถึงล้านหนึ่ง
อือ
ในแก๊ปพวกนี้เขาสามารถขายได้เพื่อทำกำไรได้เลย
อาจจะขายปุ๊บได้สองแสนเลยก็ได้
อ่ะอาจจะเป็นไปได้ เพราะหนึ่งมีจำนวนน้อย
นะครับ ครับผม
ครับ สองนะครับ ส่วนต่างเวลาเราเรานึกถึงโอ๊ยของใหม่ตั้งล้านล้านสี่
ฮะ
นะครับ แต่ว่าพอเป็นมือสอง เก้าแสนก็ถูกกว่า หนึ่งล้านก็ถูกกว่า แปดแสนก็ถูกกว่า
ใช่
ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของลูกค้าด้วย
อยู่ที่ความพอใจอ๋อบางทีเราอาจจะกำไรตั้งแต่แสนหนึ่งขึ้นไป
นะครับ ครับผมครับ ใช่ครับ
แสนหนึ่งสองแสนหรือสามแสนเพราะฉะนั้นคุณโอมมั่นใจเลยครับอันนี้รุ่นชื่อว่ารุ่นอะไรนะฮะ
ใช่ครับ ครับ อันนี้เป็นรุ่น Yacht Master ทู ครับ
Yacht Master ทู
ครับ
ทำกำไรคุณผู้ชมแน่นอน
แน่นอนครับ
ถ้าเกิดมั่นใจเรา
ครับ ผ่าตลาดครับ
พาตลาดครับนี่นะฮะโอ้โหผ่านไปสามรุ่นเดี๋ยวเราให้คุณโอเก็บก่อนนะฮะเพื่อความปลอดภัยของผมนะฮะ
ครับ ได้ครับ ครับ
ล้านกว่าจะบ้าหรือนะฮะ
ครับผม
เอออันนี้คุณโอมีผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ร้อยปี
<laughs> ยังไม่มีครับคุณบาสครับผม
ร้อยเดือน นะฮะ โอ้โห
ถ้าร้อย
ผ่อนยันแก่นะฮะสำหรับผมเนี่ย
<laughs> ถ้าร้อยปีเดี๋ยวผมมีรุ่นพิเศษให้คุณบาสด้วย
<laughs> แหมถ้าเกิดผมเนี่ยเป็นคนดูอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้
<laughs> ครับ
อยากจะแบบได้รับคำปรึกษาแบบโดยตรงเลยคุณโอติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ได้ครับ ครับ อ่าติดต่อได้ที่โทรมาที่โอตรงเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า หนึ่ง ครับผม
แล้วที่ร้านนะคุณโอ
ครับ อ่าร้านผมอยู่ที่ห้าง Paradise Park ถนนศรีนครินทร์ครับผม
อืมที่เก้านาฬิกา
ครับ ใช่ครับร้าน เก้า naliga เลยครับ
โทรหาได้ตลอด
โทรหาได้ตลอดครับ
ค่าใช้จ่าย
ฟรีครับ
ยังยืนยันนะว่าฟรีครับผมโอปรึกษาได้แน่นอน
ครับครับ ปรึกษาได้ครับมีเว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เก้า naliga นะครับเลขเก้าแล้วก็ N A L I G A นะครับ .com หรือว่า ไลน์ มาตรงก็ได้ครับ เก้า naliga เหมือนกัน
เดี๋ยวให้อย่างนี้เลยให้ไลน์ส่วนตัวด้วย
ครับ ไลน์ส่วนตัวผมตอบเองเลยครับ
ตายเลยนะสาวๆแอดกันตึมเลยนะ
ครับ <laughs> ก็ส่วนใหญ่คุยเรื่องนาฬิกาเป็นหลักเลยครับครับ
เห็นคุณโอ อืมงั้นต้องย้ำใช่ไหมฮะเพราะเดี๋ยวเผื่อมีคนดู
ครับผม ใช่ครับยินดีครับ
<laughs> แต่คุยเรื่องอื่นไม่ได้นะฮะอ่ะโอเคครับผมว่าวันนี้นะหลายๆคนก็คงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการแบบว่าสะสมนาฬิกาแล้วก็ซื้อนาฬิกาเพื่อทำกำไรแล้วแหละคลิปหน้าจะเป็นแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนรุ่นไหนเดี๋ยวเราจะมาผ่าตลาดกันครับผมติดตามได้ครับกับคุยกับโอครับวันนี้ผมก็โอต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโอครับ